สวัสดีครับพบกับรายการ FIRST TO DRAW รายการที่สอนเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการวาดรูปให้กับคุณนะครับผม วันนี้นะครับหลายคนที่ขอมาก็คือการวาดรอยยับนะครับผมก็จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยครับวันนี้เราก็จะมีตัวอย่างก็คืองานชิ้นนี้นะครับ ที่วาดเล่นๆมานะครับผมก็จะเป็นรอยยับที่ประมาณนี้นะครับแบบ ง่ายๆแบบเบื้องต้นนะครับผมก็ จะมาสอนกันนะครับก็เริ่มกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับต้องรู้ก่อนว่า เสื้อผ้านะครับถ้าตอนใส่ลงไปนะครับมันจะมีแรงโน้มถ่วงนะครับก็คือว่ามันจะดึงลงข้างล่างเสมอนะครับผม อย่างเช่นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นแขนนะครับผมก็ เป็นแขนเปล่าๆนะครับอันนี้แรงโน้มถ่วงดึงลงข้างล่างนะครับเราก็ต้องทำเสื้อผ้าให้มันโป่งตรงช่วงล่างนะครับผมแบบนี้ครับ นี่ ข้างบนก็อาจจะมีอ่า โป่งๆขึ้นสักนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ แบบนี้ครับผม เสื้อผ้าไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสี่เหลี่ยมนะครับควรจะทำให้เป็น รูปทรงที่อ่าเกือบ เหมือนกับแขนเราเลยก็ได้นะครับ เกือบเท่ากันนะครับ นี่ครับถ้า จะเริ่มวาดอ่ารอยยับก็ต้องมี เสื้อผ้าที่เป็นอ่าโป่งนะครับก็คือแบบ รอยยับที่ย่นขึ้นมานะครับแบบนี้ครับ เราก็ทำแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับผม มีไม่กี่อย่างครับสำหรับ เทคนิคนะครับการวาดรอยยับเบื้องต้นนะครับผม เราจะไม่เจาะลึกมากนะครับเพราะว่าถ้าเจาะลึกมากนี่อาจจะงงนะครับ เราก็ต้องดูส่วนของ ผ้านะครับว่าตรงไหนตึงนะครับถ้า ตรงที่ตึง นะครับอีกมุมหนึ่งก็ต้องเป็นส่วนที่ยับนะครับผม แบบนี้ครับ สมมุติว่าอ่าถ้าเป็นภาพนี้นะครับเรายื่นแขนตรงไปนะครับเราลองสังเกตดูก็ได้นะครับ ตรงรักแร้จะตึงนะครับแล้วมันก็จะไปยับตรงหัวไหล่นะครับผมเสื้อผ้าปกตินะครับ ถ้าเสื้อผ้าที่ อ่าตัวเล็กนะครับแนบชิดกับตัวจะเกิดรอยยับมากกว่าเสื้อผ้าที่ตัวใหญ่ๆนะครับผม แล้วก็เป็นมุมแขนที่แบบยก แขนขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับต้องจำเอาไว้เลยนะครับว่า เสื้อผ้านะครับตอนใส่เข้าไปนะครับผมตรงข้อพับของแขนนะครับจะยับเสมอนะครับผม แล้วตรงศอกจะตึงนะครับถ้างอแขนขึ้นนะครับนิดนึงก็จะยับนะครับ ลองสังเกตดูได้เลยนะครับผม นี่ครับลอง ก่อนวาดรอยยับทุกครั้งนะครับก่อนวาดเสื้อผ้าทุกครั้งควรร่างโครงร่างของตัวนะครับ ทุกครั้งนะครับผมเราถึงจะวาดเสื้อผ้าได้พอดีนะครับ นี่นะครับแบบนี้ครับ รอยยับของเราก็จะเป็นเหมือนผ้านะครับที่มัดไว้นะครับ นี่ครับ ตรงที่มันตึงก็คือตรงส่วนบนนะครับที่ดึงไว้แล้วก็ตรงยับมันก็คือจะมารวมกันนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับแบบนี้ครับผม ตรงไหนตึงแล้วก็ ขีดเข้ามานะครับขีดเข้ามาหาตรงที่มันยับนะครับ นี่ครับเทคนิค แบบนี้ครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับ ตรงศอกตึงแล้วก็เหมือนว่า ตวัดตวัดออกนะครับแล้วก็แขนนะครับผม มุมนี้แขนจะบิดนิดนึงนะครับ ลองใส่เสื้อแขนยาวแล้วบิดแขนดูก็ได้ครับผม มันก็ ผ้ามันก็จะไปตามสรีระตัวด้วยนะครับมันก็จะทำให้ เกิดรอยยับนะครับขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงรักแร้นะครับถ้าเป็นแขนที่ งอลงปกตินะครับก็จะเกิดรอยยับตรงรักแร้นะครับแล้วก็ตรงไหล่จะตึงนะครับผม แบบนี้ครับ แล้วก็ตรงแขนก็จะมีรอยยับนิดหน่อยนะครับผมถ้าเป็นเสื้อที่แบบแข็งสักหน่อยนะครับ แบบนี้ครับ โอเคครับต่อไปเราก็มาดูกันที่ว่ารอยยับ จะมีแบบไหนบ้างนะครับถ้าเป็นรอยยับนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นรอยยับแบบนี้ครับ ที่ตวัดลงมาแล้วก็ตวัดขึ้นกลับนะครับ อีกอันหนึงก็คือจะเป็นเส้นยาวลงมาเลยนะครับแล้วอาจจะมีรอยตัดก็ได้นะครับ มันจะมีอยู่หลายแบบครับผม ควรวาดรอยยับให้เป็นอิสระนะครับ แล้วก็แบบนี้ครับที่เป็นรอยยับแบบทับกันนะครับผมแบบที่สาม ต้องลองเอาไปใช้นะครับผมถึงจะรู้ว่าอันไหนมันพอดีหรือไม่พอดีนะครับ นี่ครับแล้วก็แบบนี้ครับ แบบที่สี่ก็คือจะเป็น รอยยับที่มันมารวมกันมากๆนะครับผม รอยยับมันไม่ตายตัวครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้มันในเสื้อผ้าแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูในจุดนี้ด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะมา ดูนะครับว่าไอ้ที่ บอกไปนะครับเบื้องต้นว่ามันมีอะไรบ้างรอยยับมีแบบไหนแบบไหนนะครับเราจะลองเอามาทำกันดูนะครับว่า เอาพวกนั้นอ่ะมาใช้แล้วมันจะเป็น รอยยับแบบที่เขาทำกันได้ไหมนะครับก็มาดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับเราก็จะวาดวงกลมวาดหัวล่างตัวปกตินะครับ เริ่มล่างได้เลยครับผม แบบนี้นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับวาดช่วงเอวไว้ด้วยนะครับผม การวาดตัวมีสอนแล้วนะครับก็ลองย้อนไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ถ้าใครอยากให้สอนวาดโครงร่างตัวแบบละเอียดก็ บอกกันนะครับแต่ บอกกันในแฟนเพจนะครับเรามีแฟนเพจแล้วนะครับผมแล้วก็เข้าไปกดไลค์แล้วก็มีอะไรก็คุยกันในนั้นได้เลยนะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับแฟนเพจของเรา เราควรร่างแบบไว้ปกตินะครับเป็นท่อนเป็นท่อนปกตินะครับแล้วเราค่อยมาเติมรายละเอียดทีหลังนะครับว่าตัวมันจะมีอะไรบ้างนะครับหน้าตา หรือสรีระอย่างเงี้ยครับ นี่เราก็เติมไปปกตินะครับผม ถ้าตรงไหนที่มัน เราร่างออกมาแล้วพอเติมอาจจะเติมรายละเอียด แล้วเรามองไม่ชัดเราก็ลบออกได้นะครับผม นี่เราก็จะวาดเป็นผู้หญิงผมสั้นนะครับ เพราะมันวาดง่ายครับลองสังเกตแต่ละคลิปผมก็วาดผมสั้นทั้งนั้นนะครับ ผมไม่ถนัดการวาดผมยาวนะครับเพราะว่ามันผมรู้สึกว่ามันยากสำหรับผมนะการวาดผมยาว อย่าลืมนะครับวาดรักแร้ด้วยนะครับเราต้องใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับผมการวาดพวกนี้นะครับ แล้วก็หน้าอกนะครับควรวาดเป็นรูปทรงไว้ด้วยนะครับพอใส่เสื้อผ้าไปจะได้รู้ว่าตรงไหนยับยังไงนะครับ เราควรร่างไว้ทุกอย่างนะครับผม คลิปมือแล้วก็มีสอนแล้วนะครับไปดูได้ครับ ไม่ยากครับผม ก็มาเริ่มวาดกันที่ปกคอเสื้อนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นชุดแบบไหนแต่ก็เป็นเสื้อแขนยาวนะครับ มันจะดูได้ชัดนะครับเราว่ารอยยับจะมีตรงไหนบ้างนะครับผม นี่ครับเราก็เริ่มอ่า เริ่มจากตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ควรจะมีจุดที่เราจะใส่รอยยับนะครับผมก็คือตรงทำให้โป่งนะครับแบบตรงข้อมือข้างบนนะครับลองสังเกตดูครับ ถ้าเป็นเสื้อแขนยาวที่แบบ อ่าตรงปลายแขนนะครับมันจะมีอ่า เขาเรียกอะไรครับผมก็ไม่แน่ใจที่เป็นแบบนี้ครับ ตรงที่ จากตรงนั้นขึ้นมานะครับเราจะมีรอยยับนะครับผมคือรอยย่นนะครับ นี่ครับ จากรูปนี้นะครับเรายกแขนขึ้นใช่ไหมครับ ตรงรักแร้จะตึงครับผม แล้วรอยยับมันก็จะไปอยู่ที่ช่วงไหล่นะครับแล้วก็ตวัดไปช่วงไหล่ได้เลยนะครับแบบนี้ครับ แล้วเราไม่ใช่ขีดอย่างเดียวนะครับผมก็ควรจะมีรอยโป่งนะครับตรง ให้มันแหลมขึ้นมาสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ไม่ควรมากเกินไปไม่ควรน้อยเกินไปนะครับ แต่นี่ก็อยู่ที่เสื้อด้วยครับว่าเป็นเสื้อที่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะครับผมที่ผมสอนไปมันก็เป็นแค่เบื้องต้นนะครับ แบบนี้นะครับถ้าถ้าแขนหมุนนะครับหมุนข้อมือขึ้นมานะครับ มันก็จะบิดนะครับแขนมันก็จะบิดแล้วก็เสื้อมันก็จะไปตามสรีระของแขนนะครับ ถ้าตรงไหนรอยยับมันเยอะไปแล้วก็เอาออกก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องมีเยอะแยะไปหมดนะครับ เราควรมีที่พอเหมาะดีกว่าครับเราไม่ได้วาดภาพเหมือนนะครับเรา วาดเป็น สไตล์มังงะอนิเมะพวกนี้ครับ ไม่จำเป็นว่าต้องมีเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่นี้ก็อยู่ที่สไตล์ของใครของมันนะครับ ว่ากันไม่ได้นะครับผม เห็นไหมครับทางนี้นะครับตรงไหล่จะตึงนะครับมันก็จะไม่มีรอยยับที่ตรงไหล่นะครับ ถ้าเราสงสัยว่าตรงไหนตึงตรงไหนไม่ตึงแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแล้วยืนส่องกระจกดูตัวเองเลยครับ ง่ายดีครับ หรือไม่ก็ไปหาภาพจากเน็ตก็ได้นะครับผม แบบนี้ครับ เห็นไหมครับตรงศอกทางนี้นะครับมันก็จะมีอ่า แรงโน้มถ่วงที่ดึงผ้าลงมาสักนิดนึงนะครับแบบนี้ครับ แล้วก็ช่วงหน้าอกนะครับแล้วก็จะผ้ามันก็จะตึงไปกับหน้าอกนะครับถ้าเป็นหน้าอกใหญ่สักนิดนึงผ้ามันก็จะตึงนะครับ ถ้าแบบแบนๆก็ รอยยับตรงนี้ก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับ แล้วก็เสื้อตรงช่วงล่างนะครับผมแล้วก็จะมีรอยย่นนะครับเพราะว่ามันจะไปรวมกันตรงข้างล่างนะครับ นี่ครับมันก็จะพุ่งมาจุดนี้นะครับจุดตรงกลางนะครับ แบบนี้ครับ ตรงไหนตึงแล้วก็ตวัดออกไปคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับตวัดออกไปให้หาตรงที่ยับอะครับ ง่ายๆครับผมลองทำกันดูครับลองหัดกันดูได้ครับผม ถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ถามกันได้ครับผม ตอบเสมอครับยินดีตอบ โอเคครับก็เสร็จกันแล้วนะครับสำหรับการ วาดรอยยับเบื้องต้นนะครับผม ต่อไปก็เป็นการตัดเส้นนะครับ จากนี้นะครับเราก็มาสรุปกันดีกว่าครับว่ารอยยับควรมีตรงไหนบ้างนะครับผมก็ จุดที่หนึ่งนะครับผมก็คือช่วงข้อพับนะครับของศอกนะครับผม แล้วก็จุดที่สองก็คือตรงไหล่หรือไม่ก็รักแร้นะครับ แล้วก็จุดที่สามก็คือตรงเอวนะครับ แล้วก็จุดที่สี่ก็คือตรงลำตัวนะครับผมก็สำหรับการวาดมังงะหรืออนิเมะก็ แค่นี้แหละครับจุดรอยยับที่สำคัญ แล้วก็มีตรงเนื้อผ้า ปะปลายนะครับก็ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้ามีที่ผมบอกไปนี่ก็โอเคแล้วนะครับ ถือว่า โอเคในระดับหนึ่งนะครับผมก็มีเท่านี้ก็ดูได้ครับก็ ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ เรียบๆไปเลยครับก็ขอให้พอมีมั่งครับก็โอเคแล้วครับผม สำหรับการใช้ G-Pen นะครับไม่ได้ยากอะไรเลยครับขอแค่เรา หา G-Pen มาได้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะใช้เป็นนะครับ โอเคครับแล้วก็ตัดเส้นเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปมีไอเทมเสริมนะครับก็คือปากกาพู่กันนะครับ แล้วก็มาลองดูว่าปากกาพู่กันที่ผมใช้มันเป็นยังไงนะครับ ผมจะใช้ลงเงานะครับผมก็ไม่ได้เอาออกมาใช้นานเหมือนกันนะครับ นี่ครับแล้วก็จะลงเงาแบบนี้นะครับ ตรงไหนที่ควรเป็นเงาแล้วก็จะใส่นะครับ แล้วก็จะใส่ไปเลยนะครับตรงไหนที่ ควรเป็นเงาที่เข้มนะครับแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่พอนะครับก็เอาดินสอนะครับมาลงให้มันดำขึ้นนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อความแตกต่างนะครับผม โอเคครับก็เสร็จกันแล้วนะครับสำหรับการวาด รอยยับเบื้องต้นนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ถ้าอยากติดตามไปเรื่อยๆก็ Subscribe ไว้เลยนะครับผมมีสอนตลอดครับผม ถึงช่วงนี้จะมาช้าบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยครับแต่เราช่วงนี้เราเร่งทำคลิปไว้เผื่อตลอดนะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ แล้วก็มีแฟนเพจด้วยครับอย่าลืมไปกดไลค์นะครับแล้วก็มีอะไรก็มาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย